อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับ เมื่อวานก่อนนะครับ ผมได้เจอ อ่าเรียกว่าไง เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าตู้แอร์พี่ใช้ดีไหม นะครับเขาบอกว่าของเขาอ่ะ ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ติดปัญหาในเรื่องของ ความร้อนนะครับ แล้วก็แอร์ไม่ค่อยเย็นอะไรประมาณนี้แอร์เสียบ่อยนะครับ ผมก็เลย มี เรียกว่า น่าจะเป็นเคล็ดลับนะ เพราะว่าช่างก็ไม่ยอมไม่เคยบอกผมเหมือนกันนะครับ ผมทำมานะครับ ปกติของผมทำมาปีแรกก็เป็นเหมือนกันนะครับแอร์เมื่อความร้อนมันก็จะตัดเพิ่มเพราะว่านี่ครับหลักๆก็คือนี่ครับตัวนี้ เรียกว่าคอยร้อนนะครับอ่าพัดลมระบายความร้อนตัวนี้นะครับ ปกติมันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ พี่น้อง ทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่า ผมขี้เกียจขึ้นนะ เฮ้ยมองไม่เห็นเลย เนี่ย เห็นไหม ตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นสองตัวนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ คอม นะครับคอมตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ ตัวเก่ามันรั่วนะครับ เพราะว่า สาเหตุหนึ่งก็คือ เมื่อคอยร้อนตัวนี้นะครับ มันระบายความร้อนไม่ได้นะครับ ก็ทำให้คอมนะครับ คอมของเรานะครับ ตัวนี้นะครับทำงานหนักนะครับทำให้คอมรั่วคอมซึมนะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ให้แอร์ไม่เย็นนะครับ นี่ครับ พอเราแก้ตัวนี้จบเลยครับ คอมก็ใช้งานได้ดีนะครับ ปีนี้ไม่มีการซ่อมจุกจิกเลย ปีแรกที่เรา อ่าเรียกว่า ใช้นะ ปีแรกที่เราใช้ นะครับ ปีแรกที่เราซื้อมานะครับ ทั้งเปลี่ยน ไม่ซีลแตกก็เปลี่ยนโอลิงความร้อนตัวนี้แหละครับ ฟิวขาดอะไรคือ ปัญหาสารพัดนะครับ ในปีแรกนะครับ พอปีที่สองก็คือ ก็ยังเป็นนะครับ พอเริ่มอาการหนักนะครับ พอปีปีที่สามนะครับ คือปีที่แล้ว เราก็เลย นะครับนี่ครับ เก็บรั่วเก็บอะไรนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ แอร์ไม่ค่อยเย็นเพราะว่ามันทำงานหนักนะครับ เราก็เก็บนะครับ เก็บรั่ว ก็คือไม่ให้ฝุ่นเข้า ให้มันเข้าได้น้อยที่สุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแผงสองเป็นพัดลมสองแผงนะครับ ซึ่งมันระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็สาอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ คือ ตอนเย็นๆนะครับ ประมาณสักห้าโมงนะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ของเป็นผมของผมมันจะเป็นนะครับ ฝ้ามันจะขึ้นนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลย นะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ กลางคืนจะเกี่ยวยากมากนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยเรียกว่าไง เหมือนทัศนวิสัยนะครับ จะไม่ค่อยดี เพราะไฟส่องสว่างไม่ค่อยมีนะครับ แต่ของผมนี่แก้มาหมดละได้หมดละเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับ นี่ครับ เรื่องของฝ้านะครับ นี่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 ทุกคน เราก็ไปหาแผ่น อะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น แผ่นอะคริลิก อันนี้ครับแต่ของผมนี่คือเอาแผ่นอะคริลิกนะครับแล้วก็ดัดโค้งเห็นไหม อย่าให้มันไปถึงนู่นนะครับเพราะมันไปถึงนู่นความร้อนกับความเย็นมันโดน มันกระทบกันนะครับมันก็เลยเป็นฝ้านะครับเป็นฝ้าไอ้ข้างในอ่ะเราพอเช็ดได้แต่พอเป็นข้างนอกนะ มันเช็ดไม่ได้นะครับทุกคน พอมันเช็ดไม่ได้เราก็มองมองยากนะครับ ไปเกี่ยวในเขาเรียกว่าพื้นที่ที่มีต้นไม้เยอะเราก็เกี่ยวยากสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับ แต่ถ้าพื้นที่นาโล่งๆก็เกี่ยวสบายนะก็ยังพอได้เขาเรียกว่าพอเดาทางได้นะครับถ้าเจอตอเจออะไรต้นไม้เยอะนี่ก็เกี่ยวยากนะครับไอ้ตัวนี้ก็ ผมก็แก้นานเหมือนกันนะครับเรียกว่าเราก็ไม่รู้ไม่รู้ทริคนะครับช่างก็บอกว่ามันเป็นมันเป็นกับอย่างนี้แหละ นะครับปกตินะครับหลายคนก็ ถามนะครับบอกถามหลายคนก็เป็นนะครับในช่วงเย็นๆสักประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ช่วงประมาณตะวันจะตกดินนะครับมันก็จะเป็นทุกคนเขาว่างั้นนะผมก็เลยมันต้องมีวิธีแก้นะครับผมก็เลย นี่ครับจบที่แบบนี้ครับ ให้ลมมันมาก็ให้มันยิงลงหาตัวตัวเราเลยนะครับแล้วก็ <coughs> นี่ครับหลายคนนะครับ เกี่ยวกลางคืนมองไม่เห็นนะครับนี่อุ้ยแม่เกือบตก นี่ครับผมเพิ่มไฟอีกสองตัว นะครับซึ่งไฟตัวเนี้ย โคตรสว่างเลยทุกคน นะครับสองตัวจบเลยครับ แบบ สว่างเหมือนกลางวันเลย กลางคืนนี่จะมองแบบโอ้โหโคตรสว่างมันจะสว่างไปทั่วเลยนะครับนี่ครับคือแก้ปัญหาจบแล้วครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตู้เอนะครับถ้าเรารู้ทริคแล้วครับ นี่ให้ดู นะครับ เปลี่ยน นะครับหลักๆก็คือนี่ครับเปลี่ยนแผงนะครับเป็นพัดลมสองนะครับเป็นแผงใหญ่นะครับเป็นออยความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวหลักก็คือดึงเครื่องนะครับช่างเขาบอกว่าให้ใช้คอมเอของ วีโก้นะครับวีโก้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับตัวนี้ผมก็ติดตั้งมานะครับ ถ้าจำไม่ผิดสองหมื่นสองป่ะเฉพาะ เอ นะครับ นี่ครับ ไม่จบนะครับผมซื้อมาเปลี่ยนใหม่อีกนะนี่ <coughs> อ่ะตัวนี้ซื้อมาเองนะครับช่างไม่ทำให้ ซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาใส่แล้วก็ให้ช่างเขามาเติมน้ำยา นะครับให้มาเดินสาย ล้างตู้ใหม่นะครับก็ใช้ได้ครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตู้ เอ นะครับท่านใดนะครับที่ไม่เย็นนะครับลองลองเอาไปแก้ดูนะครับ ลองเอาไปแก้ดูนะครับทำดูรับรองเย็นปกตินะครับหลายผมเห็นหลายค่ายเลยมันจะอยู่ตรงเนี้ย ของเดิมด้วยแหละของศูนย์ของติดศูนย์มาแล้วมันจะมีแค่แผงเดียวนะครับ ก็คืออาการก็เหมือนที่ผมบอกหนึ่ง หนึ่งอ่ะเราเป่าระบายความร้อนไม่ได้ถ้า สำหรับผมนะนี่ครับผมมีปั๊มลมนะครับ ก็เนี่ยเวลาเข้าบ้านนะครับเราก็จะเป่านะครับแผงนะครับเป่าไล่ฝุ่นนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวข้าวมันฝุ่นมันจะเยอะมากเลย ทั้งฝุ่นซางข้าวทั้งฝุ่นข้าวนะครับฝุ่นแบบสุดยอดเลยมันก็จะตันนะครับทำให้ระบายความร้อนไม่ได้นะครับถ้าเราใส่แผงเดียวอ่ะมันจะระบายความร้อนได้ยากมาก นะครับต้องเป่าถ้าช่วงเจอช่วงร้อนๆอ่ะ ต้องมีสายลมนี่ครับ ทำสายลมไว้นี่ เป่าทุกช่วงเลยคือเรียกว่าเต็มอุ้มปุ๊บเป่าเต็มอุ้มเป่านะครับ แต่ผมใส่สองแผงตอนนี้ ตัวนี้นะครับ ไม่เคยเป่าเลย ผมจะเป่าแค่หม้อน้ำอย่างเดียวนะครับ ในช่วงที่เต็มอุ้มนะ ถ้าปกติอะปีแรกอะผมเต็มอุ้มหนึ่งเป่าทั้งหม้อน้ำเป่าทั้ง พัดลมอ่า เอนะครับ ไม่งั้นเอมันจะร้อนมันก็จะตัดมันจะก็จะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ก็ช่วยได้เยอะเลย ปีนี้ไม่ต้องไม่ต้องเรียกว่าปวดหัว เรื่องเอเลยนะครับ ก็คนขับก็สบายใจนะครับ แล้วเราก็ดีใจนะครับทำงานได้นะครับปกตินะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามนะครับส_สำราญดีนะครับ แล้วก็เพจส_สำราญดีนะครับ เราจะมีคลิปสาระ ดีๆ หรืออาจจะไม่ไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ